ครับ ยี่สิบห้า up นะครับ สวยมากครับ
ดอครับ
ดอดอนะครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว
ตะกี้ตัวนี้
คนที่สองไปแล้วนะครับดูคนที่สองนะครับ
เอาขวามา
อันนี้เป็นไอ้กวนวัยรุ่นนะครับ
มันก็มีสองทางครับไปซ้ายกับไปขวา เออเอาไปได้ไหม
เยี่ยม ซ้ายไปครับ ที่เดียวกันครับ นิดเดียว
ไม่นิดแหละ
ขอปิ้น
มีลูกถูกทุกครั้ง โอ้ไอ้จิน
ยี่ห้า up ครับ
ไอ้จิน
เยี่ยม นิ่มๆร้อยสามสิบห้าหลาครับ
งาน เจ็ดลืมอ่ะ
ร้อยสามสิบห้าหลาครับ
โต๊ะแผ่นเดียวบนบก
วัยรุ่นนะครับ ยุคเก้าสิบนะครับยี่ห้าครับ
แต่ผมปกติที่จริงตลอด
โอ้โห ตรงครับ แต่ไม่ถึงนิดนึง นี่นี่นี่ดูนะ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ กวนนี้ อันนี้พัตต์เบอร์ดี้นะครับ
ลงครับลง
โอ้ อ่ากวนอื่นดูไว้นะครับ อ่าดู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 อ่าเบอร์ดี้ที่สองครับ อันนี้ กวนนี้ยี่สิบห้า up นะครับยี่สิบห้า up นะครับ ดูไว้ดูไว้ เบอร์ดี้ครับ เบอร์ดี้ พาไป อ่า คนนี้เบอร์ดี้ครับดูดิ
เอาเอางี้ไหม
อ่า
ลบก่อนดีไหม
<laughs> อ่ากวนอื่นดูไว้นะครับ เยี่ยม โอ้โห